กลับบ้านทำอะไรบ้างเอ่ย กลับบ้านหนูทำอะไรบ้างคะ
เล่นเล่นเกมครับ
อ๋อเล่นเกม หนูเล่นเกมใช่ไหมลูก อ๋อหนูเล่นเล่นเกมที่ไหนคะ
ที่บ้านครับ
มันเป็นเกมโทรศัพท์หรือว่าเป็นเกมอะไรอะ
เกม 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 Free Fire เกมยิงปืนครับ
เกม Free Fire เกมยิงปืน อ๋อ แล้วเวลาตอนที่เล่นมันมีภาษาแบบนี้ไหมคะ มี อ๋อ มันมีภาษาแบบนี้ใช่ไหมที่หนูเอามาเขียนใช่ไหมลูก โอเคลูกที่รัก หนูไม่ต้องกลัวนะ คุณครูอะ อยากรู้ เดี๋ยวคุณครูจะไปตีคนนั้นแหละ นะ หนูไม่ต้องกลัว หนูไม่ได้ทำอะไรผิดลูกนะคะ แต่ว่าการที่หนูวาดออกมาเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องน่ากลัว รู้ไหม มันยังเป็นเรื่องน่ากลัว ยังเป็นเรื่องที่เด็กอย่างเราอะยังไม่ต้องเรียนรู้ เข้าใจไหมลูกนะ หนูไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ แล้วพอเล่นเกมเสร็จหนูนอนเลยไหม หนูนอนกับใคร
นอนกับยายครับ
อ๋อนอนกับคุณยาย โอเค หนูก็นอนกับคุณยาย แล้วก็เช้าก็แต่งตัวมาโรงเรียนนี้หรือเปล่าอ๋อปกติใช่ไหมลูก แล้วเช้าๆใครมาส่งหนูคะ
ย่าครับ
เอาคุณย่ามาส่ง อุ้ยครอบครัวอบอุ่นมากเลย คนเก่งของคุณครู ครอบครัวอบอุ่นมากเลย หนูไม่ต้องกลัวนะลูกนะ แต่สัญญากับคุณครูแล้วนะว่าจะไม่เล่นแบบนี้นะคะ เกมที่หนูเล่นเนี่ย ไอ Free Fire อะไรเนี่ยมันเป็นเกมค่อนข้างรุนแรงลูกจ๋า มันเป็นเกมผู้ใหญ่ การที่เราเอามาแบบนี้หรือเอาคำพูดเขามาเนี่ย เขาไม่พูดกันนะ มันเป็นคำพูดที่ไม่เพราะเลย เห็นไหม เวลาถ้าสมมติว่าเราเจอคนพูดเพราะกับเราเจอคนพูดคำหยาบ หนูอยากจะคุยกับใคร
คนพูดเพราะครับ
เออเนี่ยหนูก็อยากจะเจอคนพูดเพราะถูกไหมลูก ฉะนั้นหนูรู้แล้วก็อย่าทำอีกนะ สัญญากับคุณครูได้ไหมคะอ่ะเกี่ยวก้อยสัญญาก่อน ต่อไปคุณครูจะไม่เห็นหนูน้อยทำแบบนี้แล้วนะ ส่วนเราแรงยุกระเพื่อม เออ เราเหมือนกัน ห้ามโกหก หนูเห็นมาจากโทรศัพท์ อ่า หนูก็อย่าโกหก เพราะฉะนั้นถ้าหนูโกหกเนี่ยคุณครูก็กลัวว่าไอ้ ลูกศิษย์คุณครูได้รับอันตรายหรือเปล่า อยู่ดีๆวาดรูปพวกนี้ออกมา ฉะนั้นต่อไปนี้ให้เปิดแต่เรื่องดีๆ อย่างวันนี้คุณน้ำจะสอนเปิด ว่าอันไหนที่น่าดู เอาไหม หนูชอบเรื่องอะไรนะ
พี่ฟ้าครับ
ฮะ
พี่ฟ้าครับ
ชอบ Free Fire เออ เดี๋ยวคุณครูทำการ์ตูน Free Fire ให้ เอาไหม สัญญากันครูไหมคะ ว่าหนูจะไม่เล่นแบบนี้แล้ว จะไม่พูด ไม่พูดจาแบบนี้แล้ว เนาะ เรา เหมือนที่เราพูดเนาะ เราพูดน่ารัก ใครๆก็รัก เนาะ ถ้าเราพูดคำหยาบคาย มีคนรักไหม
ไม่
เออ ไม่มีคนรักเลย ฉะนั้นเนี่ยเราสัญญากันสามคนแล้วนะ สัญญากันสามคนว่าเราจะไม่เล่นแบบนี้แล้ว ส่วนเราก็ห้ามยุ ห้ามส่งเสริมเพื่อน เพราะเพื่อนเขามีจินตนาการในการวาดภาพ พอเวลาเราบอกเพื่อนไปอย่างเงี้ย เพื่อนเขาก็ทำตาม แต่พอสุดท้ายเราทิ้งเพื่อนเลยอย่างนี้ไม่ถูกต้อง วันนี้ครูน้ำจะทำโทษนะ ในฐานะที่ทิ้งเพื่อนนะทำอย่างนี้ไม่ได้ ทำผิด ยอมรับผิดแล้วปรับปรุงใหม่ มีแต่คนให้อภัยนะลูกนะ แต่ถ้าทำผิดแล้วยังทำซ้ำๆๆๆแบบนี้ไม่ได้ คุณครูจะต้องจัดการ อ่ะวันนี้เรามาสัญญากันสามคน ว่าเราจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูทุกข์ร้อน หนูร้อนใจหรือหนูอยากจะบอกคุณครู ครูครับผมไม่สบายใจบอกได้ ครูน้ำพร้อมรับฟังทุกคนเลย โอเคไหมลูกนะ โอเคไหม โอเคนะ อ่ะไม่ต้องร้อง เสียใจทำไมอะลูก หนูเสียใจทำไมอะ ไหนลองบอกความรู้สึกดิว่าทำไมลูกจ๋าของคุณครูเสียใจ
ผมสำนึกผิดแล้วครับ
อ๋อผมสำนึกผิดแล้วโอโอเคไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องคนเก่งโอ้โอ้โอ้ไม่มีไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วลูก
ดูครับ
อะไรนะ
เมื่อกี้ที่ครูให้ผมดูครับ
เออแล้วเขาเขาพูดยังไงหนูถึงวาดออกมาได้อะ เขาพูดยังไงลูก
เขาสั่งผมครับ
เขาสั่งผมแล้วสั่งยังไงใช้คำว่าอะไรเขาถึงหนูถึงได้วาดออกมาเป็นตัวชัดภาพอย่างเงี้ยลูก
คำหยาบครับ
ใช้คำหยาบอ่า เขาใช้คำหยาบแล้วเขาก็บอกหนู แล้วเขาสั่งให้หนูวาดแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยเหรอลูก ใช่ไหม อ่า หนูเป็นเด็กที่มีจินตนาการดีนะ แต่เราต้องใช้ในทางที่ถูกนะลูกนะ การที่ใช้จินตนาการในทางที่ผิดเนี่ยมัน ไม่ดีเลย นะลูกนะ อันไหนที่เราเห็นแล้วหนูรู้สึกว่า มันเจอบ่อยบางทีหนูถามครูน้ำก็ได้ นะลูกหนูถามคุณครูก็ได้คุณครูครับมันคืออะไร บางทีหนูยังเด็กเกินไปแล้วหนูก็ได้ข้อมูลผิดๆมา หนูถามคุณครูก็ได้ว่าครูครับมันเรียกว่าอะไรมันอะไรยังไงนะลูกนะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะช่วยแก้ปัญหาให้หนูเอง นะคะ หนูเป็นเด็กเรียนเก่งหนูเป็นเด็กน่ารัก แล้วครูน้ำก็รักหนูมากเลย ครูน้ำก็ขอแค่ถ้าหนูมีอะไรให้พูดได้ไหมลูก สัญญาครูน้ำได้ไหมคะ หายร้องไห้หรือยัง หนูร้องไห้เพราะอะไร
ผมผิดไปแล้วครับ
อ้าว มันก็แค่ความผิดนิดหน่อยเองลูกหนูยังไม่ได้ทำร้ายใครเลย หนูไม่ได้ทำร้ายใครเลยแต่หนูกำลังทำร้ายกระดาษอยู่หนูรู้ปะ เออ กระดาษเนี่ยทำมาจากต้นไม้ ตอนนี้หนูทำร้ายกระดาษอยู่ทำร้ายต้นไม้อยู่ ทำให้ทรัพยากรสูญสิ้นไปถ้าหนูคัดลายมือนะครูน้ำรักเลยแต่พอหนูเขียนอย่างเงี้ยมันไม่สวยเลยเอาใหม่ได้ไหมคะ ได้นะอ่ะสัญญานิ้วก้อยเกี่ยวอ่าเกี่ยวก้อยกันแล้วนะมา พอ เดี๋ยวจะพอนี้นะ ต่อไปนะ อย่ายุเพื่อน โอเค สัญญาแล้วห้ามยุเพื่อนนะ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนเสียใจร้องไห้กระปืดกระปาดเลย ส่วนหนูเราเลือกได้ลูก อันไหนดีเราเลือกที่จะทำได้ อันไหนไม่ดีเราก็บอกไปเลยว่าไม่ทำ รู้ไหมหนูพูดได้ หนูพูดได้ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่หยุดบอกคุณครู เดี๋ยวคุณครูจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้ เข้าใจไหมอืมถ้าบอกหนูไม่อยากทำอ่ะเออสั่งหนูทำแบบนี้ให้หนูเขียนแบบนี้ พูดคำหยาบนี้หนูไม่อยากทำบอกครูน้ำนะลูกนะ เออเดี๋ยวครูจัดการให้นะหนูหนูอย่าไปทำตามเพื่อนนะมันไม่ดีนะลูกนะ